ตามกันต่อคุณผู้ชมครับกรณีที่มีชายคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนานะครับแต่ว่าก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยมีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาบอกว่าเอาเงินมาล้านหนึ่ง
อืม อา
มาเป็นค่าไถ่หน่อย
ค่ะ
ภรรยาบอกไม่มีแต่ว่าสุดท้ายพบว่าเนี่ยฮะสามีเสียชีวิตแล้วก็ถูกนำศพมาทิ้งอำพรางลงแม่น้ำโขงคุณผู้ชมครับความคืบหน้ากรณีที่ไปพบศพนะครับของนายกิ่งไผ่ขัตติยนนท์อายุ 35 ปีถูกฆาตกรรมอย่างเหี้ยมโหดนะครับมีเชือกไนล่อนมัดมือมัดเท้ามีผ้าพันรอบศีรษะแล้วก็มีผ้าอุดปากเอาไว้มีชาวบ้านที่ล่องเรือไปหาปลานี่แหละครับไปเจอศพลอยอืดอยู่ริมตลิ่งบริเวณหมู่บ้านโคกไก่เซาตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับตำรวจคาดว่าศพเนี่ยก็คือเขาบอกว่าน่าจะถูกฆ่าจากพื้นที่จังหวัดบึงกาฬแล้วคนร้ายอำพรางศพโดยการโยนลงแม่น้ำโขงแล้วก็ไหลตามกระแสน้ำมาถึงเขตจังหวัดนครพนมครับความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะครับชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมกับชุดสืบสวนสภ.เมืองนครพนมพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนี่แหละครับก็ลงพื้นที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติมรวมทั้งแกะรอยคนร้ายโดยเริ่มจากเบอร์โทรศัพท์ชายลึกลับที่โทรเข้าไปหาภรรยาของนายกิ่งไผ่วันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเรียกเงินจำนวนประมาณ1 ล้านบาทอ้างว่าเป็นค่าไถ่ตัวนายกิ่งไผ่แต่ภรรยาเนี่ยเขาบอกไม่มีเงินให้นะ
อืม
สุดท้ายมาเจอนายกิ่งไผ่เป็นศพนะครับตำรวจเชื่อว่าชายลึกลับคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกุญแจสำคัญครับที่สามารถสาวไปถึงตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการกระทำของกลุ่มขบวนการกระทำผิดกฎหมายข้ามชาติมีฐานเนี่ยอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือก่อนที่จะเจอศพนายกิ่งไผ่มีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจนเลยบอกว่าเขาเดินทางข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ถ้าตรวจสอบได้หลักฐานเพิ่มเติมยืนยันตัวคนร้ายที่แน่ชัดแล้วนะครับจะยื่นขอศาลเนี่ยฮะออกหมายจับกุมตัวต่อไปโดยตอนนี้ตำรวจก็มุ่งปมสังหารเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจผิดกฎหมายเรื่องของขบวนการยาเสพติดที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีส่วนเข้าไปพัวพันหรือเปล่า
อืม
เนื่องจากว่าตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยปรากฏว่าเคยถูกดำเนินคดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้งแล้วก็เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำเมื่อปี
ค่ะ
64 ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตครับนิมนต์พระแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้เนี่ยไปประกอบพิธีที่จุดพบศพนะครับเพื่อเปิดทางเชิญดวงวิญญาณนายกิ่งไผ่กลับบ้านตามความเชื่อระหว่างประกอบพิธีเนี่ยหญิงอายุ 65 ปีแม่ผู้เสียชีวิตถึงกับหลั่งน้ำตาเลยบอกว่าโอ้โห เห็นสภาพลูกชายแล้วรู้สึกสงสารจับใจ
อืม
แม้ว่าลูกชายจะทำผิดอะไรก็ตามแต่ไม่สมควรถูกทำร้ายด้วยวิธีที่มันโหดเหี้ยมแบบนี้นะครับวอนตำรวจติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ถ้าเขาเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมนุษย์ก็คงจะเป็นมนุษย์โหดมากอะค่ะ
คือไม่น่าจะทำกับลูกชายแม่อย่างนี้
ใช่ ทำกับคนอื่นก็ช่างก็ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยทั้งสิ้นเนี่ยเขาก็ได้รับกรรมของเขาเอง
อยากให้เขาตกตายไปตามกันไหมครับคุณแม่ที่ทำกับลูกชายคุณแม่อย่างนี้
แล้วแต่บุญกรรมของเขาที่สร้างมา